โอ้ย มืดตื้อๆ ฉันมาอยู่ในดงอะไรเนี่ย โอ้ย my god ตรงนี้ละกัน เผื่อแสงจะดีกว่า <laughs> พาเพื่อนๆเข้าดงป่า พาเพื่อนๆเข้าดงป่า มาแป๊บหนึ่งค่ะทุกคน มาทักทายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลย น้องทิพย์สวัสดีจ้าพี่มาแป๊บเดียวแต่ว่าจะมาประมาณสัก20 นาทีก็พอแล้ววันเนี้ย อุ๊ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะน้องทิพย์พี่ว่าจะมาทักทายสัก20 นาที พี่ว่าจะมาทำสวนนะวันเนี้ย ดูสิสวนพี่แบบอะไรเยอะแยะย่าไปหมดเลย หอยโตดหอยโตดสวัสดีครับ โอ้พี่สมศักดิ์มาเร็วจังวันเนี้ย <laughs> มาเข้าป่าอีกแล้ว แต่ว่าจะอยู่ไม่นานนะ เดี๋ยวจะอยู่สักแป๊บเดี๋ยวก็จะไปแล้วเพราะว่าอยากทำงานอยากตัดแต่งกิ่งไอเนี้ยราสเบอร์รี่เนี่ย ดูสิมันแตกเต็มเลย แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> ที่ไปสวัสดีพี่เปียที่เฮ้ยย่าวันแกไลฟ์เหรออุ้ยพี่ไม่ได้เข้าไปเลย เพราะว่าพี่รีบลงมาน่ะโอ้ยพี่อยู่ไปอยู่มัวไปอยู่บ้านน้องปาน้องปาพี่ว่าจะมาสัก20 นาทีนะวันเนี้ย <laughs> เพราะว่าพี่อ่ะสวนพี่จะทำสวนวันเนี้ย ถูกช่วงบ่ได้ไลฟ์ครับ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ น้องปลา น้องทิพย์น้องหอยตด พี่สมศักดิ์นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะเข้าป่าวันนี้จะมาวันนี้จะทำสวนจะตัดแต่งกิ่งราสเบอร์รี่ แต่ว่าไม่ตัดแต่งโชว์นะจะมาทักทายแป๊บเดียวอ๋อรู้ไหมข่าวดีข่าวดีอะไรโอ้ยคนข้างบ้านจะมองไม่ได้ไว้นี่พูดกับโทรศัพท์ทำไม จะบอกว่าพินน่ะ เขากำลังส่งมาให้นะทุกคน น้องปลา สวัสดีพี่สมศักดิ์ยายทิพย์สวัสดีครับ แสดงว่าย่าวันวันไลฟ์อยู่ใช่ไหมตอนเนี้ย คิดถึงหอยโตด เอ้ยว่าวันก่อนพี่ก็ไปนั่งคุยกับหอยโตดกันสองคน <laughs> ครึ่งชั่วโมง <laughs> สบายดีครับปาลี อุยาวันไลฟ์เหรอ พี่ก็โอ้โหรู้งี้ เอาไปจอดไว้ก็ดีโทรศัพท์อยู่ข้างบนนะว่างอยู่นะ แต่มาข้างล่างมันไม่มีเน็ตไง มีเครื่องเดียวที่ใช้เน็ตได้ <laughs> ขอบคุณนะ เดี๋ยวพี่อยู่ไม่นานหรอกสัก20 นาทีก็พอวันนี้เอาจริงๆ จะอยู่แค่นี้จริงๆ เพราะว่าพี่จะ ตัดแต่งต้นราสเบอร์รี่ด้วย ดูสิมันระโยงระเยงเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็คือต้นราสเบอร์รี่นะคะ ทุกคนมันกำลังแตกเนี่ย เยอะมาก <sighs> แค่เห็นก็เหนื่อยแล้ว <laughs> แค่เห็นก็เหนื่อยพี่จดชื่อเพื่อนก่อน น้องทิพย์น้องทิพย์สวัสดีจ้า สบายดีครับปาลี เดี๋ยวพี่ว่าวันนี้จะอยู่ทำสวนทั้งวันน่ะ น้องปลา น้องทิพย์ เพราะว่าราสเบอร์รี่กับสตรอเบอรี่ของพี่มันเริ่มไอ้นี่แล้ว แล้วหญ้ามันก็เต็มเลย พี่ก็เลยว่าวันนี้จะสละเวลาทั้งวันจะอยู่ที่นี่ เก็บกิน <laughs> ใช่ไหมพี่รู้ไหมทั้งบ้านพี่กินอยู่คนเดียว มันก็เลยเหลือ ไม่มีคนช่วยพี่กินเลย น้องทิพย์นะคะ น้องทิพย์ น้องปลา พี่สมศักดิ์ น้องหอยโตด <laughs> น้องแอน พี่มาแป๊บเดียวค่ะน้องแอนตะกี้ก็เลย น้องแอนนะคะ จะมาแค่20 นาทีแค่นั้นแหละ ไม่ใช่หรอกเดี๋ยวเราไม่มีเวลาไง <laughs> สวัสดีค่ะพี่เปีย สวัสดีค่ะพี่สมศักดิ์ สวัสดีค่ะ เอ้ย ราสเบอร์รี่มันจะเป็นพืชที่ ถ้าเราปลูกลงสวนไปแล้วนะ จะบอกเลยว่ามันเต็ม มันตายยากมากเลย พอปีต่อไปมันก็จะมีลูกเล็ก ๆ อ่ะ ออกมาอีก ได้เลยได้เลยได้เลยพี่ได้เลยได้เลยได้เลย สวัสดีค่ะคุณยายทิพย์ ไปซื้อของโลตัสก่อนเด้อไปเลยจ้าไปเลยได้เลยจ้าไปเลยจ้าไม่เป็นไรไปเลยจ้า ซื้อนมมาขายใช่ไหมเพราะพี่เขาขายของ ขอบคุณค่ะคุณปาลี สวัสดีค่ะพี่เปีย คุณแอนกินอะไรดีจ้ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่สวนกับน้องแมวนะคะ <laughs> ที่จริงว่าจะเอ๊ะหรือเราจะไม่ไลฟ์ดีแต่เอ้ยไปทักทายเพื่อนๆสัก10-20 นาทีก็ได้ แล้วก็จะได้บอกเพื่อนด้วยว่า เอ้ยวันนี้เราจะทำสวนนะ อะไรเงี้ยก็มาไลฟ์สักแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะบอกข่าวดีด้วยน้องเอมสวัสดีค่ะ จะบอกข่าวดีว่า เออเรามีอีเมลมาแล้วนะ ว่าพินของเรากำลังจัดส่งมาแล้วกำลังเดินทางมาแล้วประมาณนั้น แต่จะถึงเมื่อไหร่อันนี้ยังไม่รู้แต่ว่าเขาส่งมาให้แล้ว ดีใจไหมดีใจไหมทุกคน ดีใจกับ Pia Pattaravade ไหม <laughs> แต่ว่ายังไม่มาถึงนะ แค่กำลังส่งมา สวัสดีค่ะพี่เปียไวมากพี่เปียสุดยอด ใช่มาไวมากเลย ก็ต้องขอบคุณหอยตด ด้วยหอยตดก็เปย์พี่มาสองสามรอบเลยสามรอบ <laughs> ก็เลยทำให้พี่ได้เหรียญเร็วขึ้นด้วย <laughs> มีหอยตดแล้วก็มีคุณซีซีฟามิลี่แล้วก็มี มีคนชาวโรมาเนียนี่แหละ ที่เขาเข้ามาดูไลฟ์แล้วเขาก็เปย์ให้เราไป2 ยูโร <laughs> จ้า แต่ยังมาไม่ถึงนะ แค่เขาบอกว่า ส่งมาแล้วนะกำลังส่งมาให้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ให้รอรับได้เลยอะไรเงี้ย แต่จะถึงกี่วันอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน น้องแอนไลฟ์แล้ววันนี้2 ชั่วโมงพี่เข้าไปได้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงหรือ30กว่านาทีนี่แหละหรือน้องแอนก็ลงประมาณ40นาทีหรือเปล่าพี่เข้าไป หรือไม่ก็30นี่แหละพี่ก็จำไม่ได้ต้องพี่กำลังยุ่งๆไม่30ก็40นี่แหละ My friend, my friend, Mary Cook <laughs> อ่านถูกหรือเปล่า Thank you very much for coming. Thank you very much. น้องปลา สวัสดีค่ะ คนนี้พี่ก็ไปดูให้เขาตลอดเลยนะ มาอยู่ในสวนข้างบ้านบอก คนนี้มันเป็นอะไรมาคุยคนเดียว <laughs> ไม่หรอกพี่จะทำสวนต่อเลยไงน้องปลา เดี๋ยวช่วงน้องปลาไลฟ์พี่ก็จะไปจอดทิ้งไว้ให้นะ เดี๋ยวพี่จะเดินไปเดินมาระหว่าง บ้านกับนี่ เพราะว่าหญ้ามันเริ่มเยอะมากเลย พี่โอ๊ยปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว เราต้องขยันแล้ว เราปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว <laughs> ต้นราสเบอร์รี่ของเราเราจะต้องทำการค้ำมัน <laughs> ที่จริงพี่จะค้ำแต่ปีที่แล้วเลยแหละ แต่พี่ขี้เกียจไง ก็เลยปล่อยเนี่ย <laughs> ก็เลยไม่ได้ทำอะไร เออขอบคุณนะคะ น้องปลา พี่เปียแดดดีมากเลยเขาใช่ใช่แต่ว่าตอนเช้าก็หนาวนะ ตอนเช้าก็2 องศาเลยนะสองตอนเช้า แต่ว่าพอสายๆหน่อยก็มีแดดแบบเปรี้ยงปร้างเลยอะ่ะ ไม่มีงูที่นี่ไม่เคยพี่ไม่เคยเห็นงูเลยนะ ที่เนี่ยยังไม่เคยเห็นงูแม้แต่ตัวเดียวเลย ตั้งแต่มาอยู่มาน่ะ ไม่เคยเห็นงูเลย งูเล็กงูน้อยงูใหญ่อะไรก็ไม่เคยเห็น ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไม่ชอบหนาวแล้วมั้ง คิดว่านะ ใช่ใช่ใช่ <laughs> หยอกหยอกใช่ ไม่แต่พี่จะบอกว่ามันอาจจะเป็นเพราะอากาศมันหนาว มันก็เลยไม่มีงู คิดว่าเพราะงูน่าจะชอบอากาศร้อนๆเนาะ อากาศร้อนๆแล้วก็ชื้นๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้พี่คิดเอาเองนะ เพราะว่าที่นี่มันหนาวเกินงูอาจจะทนไม่ไหว <laughs> ไม่อยู่แล้วหนาว <laughs> พี่ก็พูดไม่หยุด น้องแอนก็พูดเก่งนะเรานะ <laughs> พี่เข้าไปโหน้องแอนพูดเก่งมากเลย <laughs> น่ารักดีน่ารักดี พี่ก็พอกันแหละ <laughs> บอกว่าตัวเองพูดไม่เก่งนะแต่ก็พูดไม่หยุด ก็ราสเบอร์รี่เอ้ยไม่ใช่สตรอเบอรี่ของพี่ก็เริ่มมีดอกมีอะไรบ้างแล้วพี่ก็ secret ไว้ก่อนว่าจะรอถ่ายให้ดูตอนทำเป็นคลิป <laughs> เมื่อเช้าโอ้โห-4ป้าด อุ้ยคะน้าน่าจะไม่รอดนะน้องทิพย์ถ้า-4แล้วอ่ะ <laughs> อุ้ย <laughs> น้องพี่นานสวัสดีค่ะ พี่นานบอกงูอยู่บนหัวพี่สองตัว <laughs> พี่นานขอบคุณนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาบอกข่าวดีนั่นแหละพี่น่านข่าวดียังไม่เต็มร้อยหรอก แต่ก็เขาก็บอกแล้วแหละว่าพินกำลังส่งมาให้นะ อะไรอย่างนี้ แค่นี้เราก็ดีใจแล้ว ก็รอแต่ว่ามันจะมาถึงตอนไหน <laughs> จะใช้เวลากี่วันก็ไม่รู้ พี่น่านสวัสดีค่ะ น้องแอนก็บอกพี่น่านสวัสดีค่ะ น้องปลาก็บอกพี่เอมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น่าน สวัสดีค่ะ น้องปลาก็บอกสวัสดีค่ะพี่น่าน น้องหมากคุงโอ้ยน้องหมากคุง น้องทิพย์ก็บอกคลุมไว้อยากอย่างมิดชิดหวังว่าน้องจะรอด <laughs> หนูไปฝึกกับ สิงห์มาค่ะ กับลิงเหรอ <laughs> สวัสดีค่ะพี่น่านจำถูกต้องค่ะพี่น่าน <laughs> น้องปาลีสวัสดีครับ พี่น่านบอกน้องปาลีสวัสดีครับกำลังส่งก็ไม่เกินอาทิตย์ จริงเหรอ เออ ก็รอนะ เดี๋ยวได้มาเมื่อไหร่เราก็ค่อยไลฟ์บอกกันอีกทีเนาะ <laughs> แค่บอกกำลังส่งเราก็ดีใจแล้วเนาะน้องปาเนาะ เพราะว่าเมื่อวันก่อนที่เขาให้เรายืนยันตัวตนเนาะ เมื่อวันก่อนหลังจากนั้นก็มีอีเมลมาให้เลยเมื่อวานนี้ ยืนยันตัวตนผ่านไป1วัน ก็มีอีเมลมาบอกว่า ไม่ไปรษณีย์บอกไม่ได้หรอกถึงเวลา <laughs> มันไม่ใช่แต่บ้านเราน้องฟ้า <laughs> เราต้องระมัดระวังตัวเองทีเนี้ย ที่เนี่ยมันไม่ได้แบบเราไม่ได้สนิทกับเขาขนาดนั้นไง แต่ว่าเราก็ต้องคอยดูว่ามีอะไรมาส่งหน้าบ้านเราบ้างอะไรอย่างนี้ อย่าทำให้เอกสารน้อยมันหาย เพราะถ้าเป็นเอกสารสำคัญแบบนี้เขาน่าจะส่งเป็นแบบกระดาษมาให้เราก่อน อะไรเงี้ย แล้วเราก็ไปรับเองอะไรประมาณนั้นแหละ ของเอ็มตอนนี้20 วันค่ะพี่เปียอ๋อ เหรอ แต่น้องเอ็มก็ได้มาแล้วใช่ไหมคะ น้องแอนยิ้มแฉ่งมาเลย พี่นันบอกคุณยายทิพย์มาคุงสวัสดีครับพี่หน่อยสวัสดีค่ะ พี่หน่อยพี่หน่อย คลิปหนูจะเหมือนกันกับพี่หน่อยนิดนึงนะแต่ว่า <laughs> มันถ่ายไปแล้วเนาะมันตัดแล้วก็เลยลงไปเถอะพี่หน่อยพี่หน่อยบอกลงไปเลยน้องเปียลงไปเลยโอเค <laughs> ลงเลย ไม่ มันไม่ทันพี่ตอนเช้าก็ตอบคอมเมนต์มันจะมีบางคนที่หนูยังไม่ไปหาเขาเลยหนูไปไม่หมดน่ะ น้อง บ่าวลูกโสหนูไปไม่หมดเมื่อคืนว่าจะเก็บเขาไว้เป็นคนสุดท้ายทีนี้ลืมก็นอนตื่นเช้าขึ้นมาเฮ้ยเรายังไม่ได้ไปหาบ่าวลูกสองนี่ว่าก็เลยรีบไปเลยตอนเช้า ก็เลยมาไลฟ์ช้าด้วย แต่ว่าหนูอยู่ไม่นานนะพี่หน่อยวันนี้หนูว่าจะอยู่แค่ประมาณ20 นาที สวัสดีค่ะพี่น่านน้องแอนน้องปลา สวัสดีค่ะพี่หน่อยน้องเอ็มก็บอกสวัสดีค่ะพี่หน่อยหนูจะอยู่ไม่นานหรอกพี่หน่อยเดี๋ยวจะอยู่สัก20 นาทีเนาะมาทักทายพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็จะมาบอก เรื่องพินนั่นแหละ ก็เลยตั้งใจไว้ว่าประมาณนั้น ว่างจะพักว่าจะพักสายตาไม่พักละ <laughs> มา20 นาทีพี่หน่อยไม่นานเดี๋ยวอีกประมาณ5 นาที6 นาทีก็ไปละ เพราะว่าหนูจะทำสวนวันนี้พี่หน่อยหนูจะมาตัดแต่งราสเบอร์รี่หนูจะมาถอนหญ้าให้กับต้นสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> หนูก็เลยอยู่แค่20 นาทีก็พอละ ประมาณนั้นดีใจด้วยนะคะขอบคุณค่ะ <laughs> ดูคลิปน้องหน่อยนึกว่าจะลงอาบน้ำห้วยให้ดู <laughs> มันเย็นพี่น่านน่าจะอาบไม่ได้ <laughs> ช่องเอ็ม3 วันแล้วยังตอบไม่หมดเลยพี่เปีย นั่นแหละเมื่อคืนพี่ก็เลยนั่งตอบคอมเมนต์ให้มันหมดก่อนที่พี่จะลงคลิปใหม่ไงพอตอบเสร็จพี่ก็ลงเลย <laughs> ก็ตอบเสร็จพี่ก็ลงเลย เพราะว่าไม่งั้นมันจะเยอะมันจะแบบมันเยอะเดี๋ยวเราตอบไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็เลยจะมาสัก20ก็แล้วกัน <laughs> แล้วจะ ทำงานในสวน แล้วบ่ายๆก็ สักพักก็ไปดูน้องปลาน้องปลานัดมาบอกประมาณ1 ทุ่มเนาะ อะไรอย่างเงี้ย แดดดีนะแต่ก็หนาวอยู่ พี่นานช่องสัตว์ปลาผ่าน3,000ได้รับอนุมัติแล้วค่ะ เย้ พี่ยังไม่ได้ไปแสดงความยินดีเลยน้องปลา เมื่อเช้าพี่ยุ่งๆอ่ะ พี่ยังไม่ได้เข้าไปดูโพสต์เท่าไหร่เลย เดี๋ยวพี่เข้าไปแสดงความยินดีนะคะ แสดงความยินดีกับน้องปลาด้วยนะคะ เยี่ยมมากเลย อุ้ยเป๊ปเป๊ปพี่น่านน้องปลาเขาก็ปังเนาะช่วงนี้คลิปเขาคนดูเยอะมันก็เลยผ่านเร็วเนาะน้องปลาเนาะดีใจกับน้องปลาด้วย พอคนเข้าเยอะๆ เพื่อนก็เยอะ แล้วก็คนพลังเงียบก็เยอะ เราก็จะได้ชั่วโมงเร็ว น้องปลาก็ไวมากเลยนะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงละ เดี๋ยวก็ถึงเส้นชัยแล้วน้องปลาดีใจด้วย ดีใจด้วยนะคะ เก่งมากๆเลย <laughs> พวกเราเก่งมากๆเลย <laughs> ชมตัวเองก็ <laughs> เอ้าหนูก็ว่าหนูก็ว่าหนูก็เก่งนะเนี่ยเออผ่านมาได้ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าตัวเองจะผ่านมาได้ ไม่คิดว่าจะมาถึงวันนี้นะเอ้ย รู้สึกดีใจ ดีใจด้วยจ้าพี่ปลา อ้าว Hello El Reno ใช่ไหมอ่านถูกไหม Hello Welcome to my channel ทุ่มเทกันสุดๆเนาะอ่านน้องมาคุงไม่ทันนั่นเนี่ยไปแล้วเนี่ยน้องมาคุงว่าอะไรเนี่ย พี่อ่านไม่ทันอะ ทุ่มเทกันสุดๆ ขอบคุณนะคะ เก่งกันทุกคนเนาะเนาะพี่นาเนาะเก่งกันหมดเลยน้องกรณ์อ้าวเมื่อคืนน้องกรณ์ไม่ไลฟ์นี่หนูรอตั้งนาน แต่ว่าเดี๋ยวจะไปย้อนอันเก่าให้แหละ รอจนเมื่อคืนก็นอนตี 1:30นี่เหมือนเดิม น้องทิพย์ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหัวใจกอดๆนะอุ้ยเวลา20 นาทีนี้มันผ่านไปเร็วมากเลย <laughs> ก็นั่นแหละก็จะอยู่แค่นั้นแหละ เพราะว่า เราก็จะได้มาทำสวนด้วยไง เพราะว่า ราสเบอร์รี่มันแตกแต่มันยังมีช่อเก่าอยู่เนี่ยยังไม่ได้ตัดเนี่ย <laughs> เนี่ยมีช่อเก่า แห้งๆเนี่ยหนูต้องตัดออกเพื่อเตรียมที่จะมันจะออกดอกใหม่ เราต้องทำให้มันดี อุ้ย พลังเงียบมาเยอะแยะเลยขอบคุณนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะที่แวะมาดู Pia Pattaravade เนี่ย อันนี้คือราสเบอร์รี่นะคะทุกคน ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนเลย สวยไหม มันกำลังจะออกดอกนะทุกคน อันนี้ก็คือผลเก่า <laughs> ปีที่แล้วที่เรากินไม่ทัน <laughs> มันก็จะแห้ง อันนี้ก็ใช่ ผลเต็มเลย ไม่เป็นไรน้องปลาไม่เป็นไรไม่เป็นไรอุ้ยย่าวันๆก็ไลฟ์ใช่ไหมโอ้พี่เสียดายจังเลยก่อนลงมาพี่น่าจะพี่รีบไงเห็นมันเลยเวลาแล้วอ่ะ เลยไม่ได้เข้าไปดูน้องปลา แต่เอ้ยไม่ได้เข้าไปดูย่าแต่หนูพี่ไปย้อนให้แก ไปย้อนอันเก่าอ่ะ อันเมื่อวาน แต่ย้อนไปแล้วแหละรอบนึงแต่ทีนี้เปิดดูไม่เห็นแกไลฟ์ไง หรือว่าแกยังไม่มาก็ไม่รู้พี่ก็เลยไปเปิดอีกรอบหนึ่ง เครื่องมันว่างเราก็เลยเปิดทิ้งไว้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็เลยไม่ได้แวะดูอีกว่าแกไลฟ์อีกหรือเปล่าก็รีบลงมาเลย เอาพี่เปานายก็มา สวัสดีค่ะ <laughs> อีก1 นาทีนะคะทุกคน พี่เปียพี่แหนมย่าวานอ้าวคุณแหนมก็มาเหรอ อ๋อเหรอ คุณแหนมก็ไลฟ์ย่าวานอ้าวตายแล้ว ละย่าวันใกล้จะลงแล้วมั้งงั้นน่ะ เพราะว่าแกก็ไลฟ์ไม่นานเนาะพี่ขึ้นไปคงไม่ทันหรอกงั้นน่ะ เดี๋ยวพี่ไปย้อนให้แกแล้วกันฝากบอกย่าด้วยนะ พี่ก็มัวแต่ไปย้อนอันเก่าให้แก <laughs> บ่าวในบ้านห้วย เออบ่าวในบ้านห้วย สวัสดีค่ะ น้องบ่าวในบ้านห้วยเอาคิดว่าพี่บ่าวสกลโอเค ทุกคนได้บอกว่า20 นาทีก็ได้เวลาแล้วนะ <laughs> หนูก็กะเกณฑ์อีกแล้ว น้องปาบอกพี่เปียไม่ต้องไปกะเกณฑ์หรอกก็ไม่หรอก เพราะว่าเดี๋ยวจะทำสวนด้วยไง ถ้าเราอยู่นานเดี๋ยวเราไม่มีเวลาทำสวน เออ เดี๋ยวพี่ก็จะย้อนให้แกเหมือนกันนะเดี๋ยวพี่อยู่สวนก่อน <laughs> เพิ่งกลับมาถึงบ้านอ๋อ ขอบคุณนะคะ น้องบ่าวนาย เออพี่จดชื่อหมดครบทุกคนไหมเนี่ย ได้ได้ได้ขอบคุณขอบคุณนะ ขอบคุณค่ะย่าฝากบอกย่าด้วยเดี๋ยวพี่ก็จะไปย้อนให้ย่าเหมือนกัน ทุกคนจ๋าเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆจ๋า วันนี้เปียก็จะมาประมาณนี้นะโอ้31 <laughs> ตายแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ลงเข้ามาตามเสียง Pia Pattaravade เข้ามา <laughs> โอ้ย31 ล้านดวงใจ แล้วว่าจะอยู่สัก20 นาทีงั้น <laughs> เกรงใจฉัน เอาอีกแล้วน้องปาน้องปาเพิ่งบอกพี่เปียเองนะว่าพี่เปียไม่ต้องไปกะเกณฑ์หรอก พี่ก็คิดอย่างนั้นแหละ <laughs> ไม่ตอนแรกว่าจะเออเราก็จะทำสวนทำอะไรต่อไง เห็นไหมเนี่ย แล้วก็ยังไม่ได้ไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆเลยที่ลงวันนี้อ่ะ bye bye ได้เลยนะจ๊ะ bye bye ได้เลยจ้า bye bye ได้เลยจ้า พี่พงษ์เกิดมาลุยอ้าวพี่พงษ์สวัสดีค่ะไม่เห็นนานเลย โอเคทุกคน แค่นี้แหละพรุ่งนี้ค่อยมาเจอกันใหม่แล้วกัน อ้าวโชว์หน้าให้ดูก่อน โชว์แล้วตอนแรกอะ่ะ <laughs> มันสวยหรือเปล่าไม่รู้พี่งั้น มันสวยหรือเปล่าเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเตรียมตัวก่อน <laughs> โชว์หน้าแล้วคนจะมาถึง50 คนไหมเนี่ย ดูกี่คนตั้ง32 คนน่ะ อุ้ยขอบคุณนะคะ พลังเงียบ32 ล้านดวงใจ อยู่ต่อ10 นาที <laughs> อยู่ต่อ10 นาที เดี๋ยวนะคะทุกคนเราต้องให้แสงมันไม่เงยหน้า กล้องหนูมันต่ำหนูไม่รู้เหมือนกันเนี่ยว่ามันจะโอเคหรือเปล่า <laughs> พี่นาฏหัวเราะตลอด พี่ก็ดูสิ มีคนมาให้กำลังใจหนูตั้ง30คนไหม เดี๋ยว หนูดูสภาพตัวเองก่อน อย่าเพิ่งตกใจนะ ถ้าเห็นหน้า เพิ่งตกใจนะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหนู <laughs> อุ๊ย เห็นไหมทำไมมัน <laughs> เป็นแสงแสงแบบนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่มันย้อนแสงเนาะ มองไม่เห็นเลย <laughs> โอเค งั้นแค่นี้นะ พรุ่งนี้ค่อยมาเจอกันใหม่ อยู่ต่อเลย <laughs> ไม่ได้ พี่บอกว่าพี่จะกลับ หมวกเขาหมวกทำสวนนะเขาจะเก่านิดนึง36 <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ งั้นพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะ ถ้าอยากเห็นหน้า Pia Pattaravade พรุ่งนี้ก็มาเจอกันใหม่นะ <laughs> เอ้ยหมวก จะไปซื้อหมวกมาใหม่แล้วไว้ทำสวนอันนี้มันนานแล้วมันเก่าๆนิดนึง bye bye นะทุกคน <laughs> เขินข้างบ้านบอกอีนี่เป็นอะไรยืนเต้นอยู่คนเดียว <laughs> bye bye ให้ bye bye พอแล้วครบ23 นาทีแล้ว <laughs> bye bye พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่แล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะ มาอีกนะคะ คนข้างบนด้วยมาอีกนะคะพรุ่งนี้มาหา Pia Pattaravade อีกนะ <laughs> เดี๋ยววันนี้จะถ่ายคลิปตัดแต่งไอเนี่ยต้นราสเบอร์รี่ ก็เลยคิดว่าวันนี้ก็มาแค่นี้แหละ จะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆด้วยแล้วก็ตัวเองด้วย <laughs> นะคะนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะ <laughs> โอ๊ยเขินตายหยีหมดแล้ว bye bye <laughs> เออน่ารักขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> โอ้ยยิ้มจนแก้มจะแตกแล้วเนี่ย bye bye จ้า bye bye เร็ว bye bye <laughs> bye bye พี่หน่อย bye bye พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะ อาจจะพามาในสวนนี่แหละดูต้นอะไรอย่างอื่น <laughs> bye bye เห็นไหมผลปีที่แล้วมีคนกินเนี่ย ไม่มีคนช่วยกินมันก็เลยแห้งทิ้ง โอเค bye bye อ้าวทำไมไม่มีใคร bye bye เลย bye bye ปิดแล้วนะ งั้นปิดแล้วนะ ปิดแล้วนะ เขินเขินเขิน